มื้อกลางวันนะจ๊ะ น้ำพริกกะปิ ผักต้ม ผักฉาบน้ำมัน หน่อไม้ต้มก็มีนี่ แตงกวา หรือจะกินพริกขี้หนู มา ใครจะกินข้าวก็มาเนี่ย น้ำพริกกะปิเราตำกันเป็นกะละมังใหญ่ อ้ำ วันนี้เจ๊เขาใช้ช้อนนะจ๊ะ มื้อกลางวันเจ๊เขาใช้ช้อน ทุกคน นั่นเชียว นี่ มา มา มีหน่อไม้ต้ม มียอดมะรุม มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ผักบุ้ง ดอกโสนฉาบ หลากหลายผักหญ้า น้ำพริกกะปิ มากินพร้อมกันหลายๆ คนมาพวกเรา อร่อย อร่อยไหมดอกไม้
อร่อย
น้ำพริกกะปิไม่ได้กินนานหลายเดือนหลายเดย์แล้ว จะเป็นปีแล้วมั้ง เป็นไงฝีมือน้ำพริกกะปิฉันน่ะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ฝีมือยังไม่ตกใช่ไหม โอเคนะคะ ฉันจะกินมั่งแล้ว หิว
มะเขือเละดี หวาน